27 พฤษภาคม 2564 วันแรกของการเปิดให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด โครงการไทยร่วมใจ สำหรับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ผ่านเว็บไซต์ไทยร่วมใจ .com แต่หากไม่มีโทรศัพท์มือถือ ให้นำบัตรประจำตัวประชาชนไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ณสถานบริการดังต่อไปนี้ 1. 7-Eleven 2. Top Daily 3. Family Mart 4. Mini Big C ตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น จากนั้นจะมีการนัดหมายวัน เวลา และสถานที่ฉีดวัคซีนอีกครั้ง และเริ่มฉีดวัคซีนแก่ผู้ลงทะเบียนไว้ ผ่านสถานบริการ 25 จุดทั่วกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไป เป็นอย่างไรกันบ้างกับข้อมูลดีๆ แบบนี้ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ติดตามช่องสปริงเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่เรามีมาฝากกันทุกวัน